สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Fight for Your Dream ค่ะ หลายคนนะคะคงเคยสงสัยกันว่าทำไมในยุคปัจจุบันนะคะ ถึงมีนักธุรกิจอายุยังน้อยที่ประสบความสำเร็จกันมากมายขนาดนี้นะคะ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือรายได้อันมหาศาลของพวกเขานั่นเองค่ะ จนทำให้เราคิดว่า เอ๊ะทำไมคนคนหนึ่งถึงเก่งได้ขนาดนี้ อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา และอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะคะ วันนี้รายการ Fight for Your Dream และ Pixel จะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันค่ะ และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะคะ เป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่นะคะ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจแพลนเนอร์สร้างจากความชอบของตัวเองนะคะ แต่ว่ารายได้เนี่ย7หลักเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ กับคุณแซนทวันพรเหล่าวนิชวิทย์ค่ะ
ชื่อแซนค่ะทวันพรเหล่าวนิชวิทย์ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ จบการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ช่วยธุรกิจที่บ้านค่ะ ทำเมล็ดฟักทองตรามือ แล้วก็ขนมตราไก่ย่าง แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ เป็นสมุด planner ออนไลน์ มีทั้งเป็นสมุดแล้วก็บน iPad เลยค่ะ ตอนนี้แซนก็เป็นบล็อกเกอร์ด้วยค่ะ มีเพจแล้วก็channel บน YouTube นะคะ ชื่อว่า On da Desks ค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับเครื่องเขียนค่ะ แซนทำเอามาไว้เพื่อ support ธุรกิจ planner ของตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่แซนนะคะ อย่างที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นไปใน VTR แล้วนะคะ ว่าพี่แซนเนี่ยทั้งช่วยธุรกิจที่บ้าน ทั้งมีบล็อกเกอร์เป็นของตัวเอง และยังสามารถสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้ด้วยนั่นก็คือ On da Desks สมุด planner นั่นเองนะคะ อยากทราบจังเลยว่าทำไมพี่แซนถึงเลือกที่จะทำสมุด planner ขายล่ะคะ
โอเคค่ะ ธุรกิจนี้นะคะก็เริ่มมาจากความชอบของพี่เลย พี่เป็นคนที่ชอบเรื่องของการเขียน แล้วก็การวางแผนบน planner มากๆเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราไปหาซื้ออะไรเงี้ยมักจะได้สมุดแล้วก็
ค่ะ
planner ที่ไม่ได้ตรงใจเรามาก ก็อย่างบางทีเราไปเลือกซื้อใช่ไหมคะ เจอปกที่สวยแต่ข้างในเราไม่ชอบหรือว่าข้างในที่สวยแต่ว่าหน้าปกเราไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่อยากจะลองทำธุรกิจขึ้นมาเองค่ะ
อืม
คิดว่าน่าจะมีคนหลายคนเหมือนกันที่ มีปัญหาเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืมค่ะ ได้ข่าวว่าสมุดของตัวเองแล้วก็เป็นคนออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งคิดทั้งออกแบบทั้งบริหารทุกอย่างทำเองหมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะก็มี planner ปัจจุบันใช่ไหมคะคือ ธุรกิจเนี้ยคือ สมุด planner อันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเขาอยากจะได้อะไรเป็นยังไงบ้างก็มี
ค่ะ อ๋อ
planner ให้เขาเลือกถึง50แบบพี่ก็ออกแบบเองจากการที่เราใช้เองเนี่ยแหละค่ะก็เลยได้ออกแบบออกมา
อืม อ๋อเรียกได้ว่าใช้เองศึกษาเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วอยากจะถามหน่อยค่ะว่าก่อนเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าระหว่างที่ทำธุรกิจเนี่ยค่ะมีอุปสรรคอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบบั่นทอนจิตใจเราบ้างไหมเอ่ย
ในตอนเริ่มต้นธุรกิจนะคะก็มีคนรอบข้างเหมือนกันค่ะเขามาบอกว่ามันจะขายได้หรอเป็นสมุดเดี๋ยวนี้มันไม่มีคนใช้แล้วเขาหันมาใช้บน
อืม ค่ะ
iPad อะไรแบบนี้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็เอากลับมาคิดนะคะว่าเออมันจะขายได้จริงหรือเปล่ามันเลยทำให้พี่เนี่ยหาข้อมูลด้วยตัวเองลงไปศึกษาตลาดด้วยตัวเองเลยว่ายังมีคนใช้อยู่จริงไหมแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครอะไรประมาณนี้ค่ะพอเราเห็นข้อมูลตรงนั้นมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมบางทีอะค่ะเวลาเราเจอคนที่มาบอกเราเนาะบางครั้งเนี่ย มันก็ทำให้เราคิดได้ว่า เขาเป็นห่วงเรามากกว่า มันไม่ใช่ทำให้เราเนี่ยต้องบั่นทอนจิตใจเนาะมีแต่ให้เราเนี่ยืหาความรู้เพิ่มในการที่แบบเออมันทำได้จริงหรือเปล่า
อ ม
จริงๆต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะ เพราะว่าคำพูดนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พี่เนี่ยพัฒนาจากสมุดธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นขาย
ค่ะ
planner บน iPad ด้วย
อื้อหือเรียกได้ว่าสร้างจากความชอบสร้างรายได้ได้แถมแบบ รู้สึกได้ใช้เองมันก็รู้สึกดีเนอะเวลาตัวที่ตัวเองได้ใช้ได้สามารถใช้ของตัวเองได้ใช่ไหมคะก็อยากจะรู้ค่ะว่าในอนาคตนะคะพี่แซนเนี่ยคิดจะต่อยอดธุรกิจนี้ต่อไปไหมและจะต่อยอดไปในทิศทางไหนเอ่ย
ใช่ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่ก็ขายเฉพาะออนไลน์เฉยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยก็คิดว่าอยากจะมีเป็นหน้าร้านให้เขาสามารถเข้ามาเลือกด้วยตัวของเขาเองเลยอะไรแบบนี้
อื ม
แล้วก็อยากจะต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้บน iPad ได้ด้วย
อื้อหืออย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีแอปพลิเคชัน Planner ที่น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เหมาะแล้วก็ตรงใจของเราเนี่ยสามารถใช้เองได้ด้วยนะคะยังไงก็ขอรอเป็นอีกหนึ่งคนที่รอแบรนด์นี้ด้วยแล้วกันนะคะแต่อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่าแบรนด์On da Desks เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวแต่พี่แซนเนี่ยมีธุรกิจที่บ้านนั่นก็คือขนมตาไก่ย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีแล้วก็เมล็ดฟักทองตามือใช่ไหมคะ แล้วแบบทำไมถึงอยากมาทำธุรกิจตัวเองอีกล่ะคะทั้งๆที่รายได้ที่บ้านเนี่ยก็น่าจะเยอะมหาศาลแบบพอที่จะใช้มีกินมีใช้แล้วอ่ะ
โอเคค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ก็ยังคงช่วยธุรกิจที่บ้านอยู่เนาะแต่ด้วยความที่พี่เนี่ยโตมากับธุรกิจนี้เลยเวลาไปที่ไหนเนี่ยใครๆ
ค่ะ
ถามว่าที่บ้านทำอะไรบอกว่าขนมไก่ย่างแล้วก็เมล็ดฟักทองเนี่ย 90%ทุกคนเนี่ยรู้จักหมดเลยพี่ก็มีความรู้สึกว่าทำไมคุณพ่อถึงเก่งขนาดนี้เขาสามารถสร้างธุรกิจอะไรที่ทำให้คนน่ะรู้จักเขาได้ขนาดนี้มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ว่าพี่อยากสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองที่ทำให้คนน่ะรู้จักเหมือนกัน
อืม อืม จริง
มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองด้วย
อื มเรียกได้ว่าพอฟังแล้วรู้สึกอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะก็คือเริ่มต้นจากความชอบพอเราชอบเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าทุกคนคะอยากจะบอกว่าก่อนที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยพี่แซนเนี่ยเคยประสบความสำเร็จทางด้านเป็นนักปิดตาแล้วก็เล่นรูบิกใช่ไหมระดับประเทศเลยนะคะเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเก่งหลายด้านนะคะอยากจะให้พี่แซนเนี่ยบอกเคล็ดลับให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยว่า ทำยังไงคะถึงแบบเป็นคนเก่งได้ขนาดนี้
จริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนเก่งเลยค่ะแต่ว่าพี่เนี่ยคิดว่ามีนิสัยที่ดีของตัวเองข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นนิสัยที่ดีเนาะก็คือเป็นคนที่รักการเรียนรู้มากๆคือเวลาเราไม่รู้อะไรแล้วเราอยากรู้อะไรเนี่ยพี่จะเป็นคนที่แบบชอบหาความรู้ในการอ่านหนังสือไปเรียนคอร์สต่างๆหรือแม้กระทั่งคุยกับคนที่เขาทำอะไรสำเร็จอะพี่มีความรู้สึกว่าเราไม่มีทางหาเงินได้จากสิ่งที่เราไม่รู้แต่ถ้าเรายิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันง่ายขึ้นเท่านั้นอะไรเงี้ยก็ทำให้พี่หาความรู้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ อืมค่ะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการหาความรู้หาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะก็ในยุคปัจจุบันนะคะก็มีคนหลายคนที่อยากที่จะทำธุรกิจอยากที่จะประสบความสำเร็จแบบพี่แซนแต่บางคนเนี่ยเขาก็ทำแล้วเฟลบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังคงทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกอยากให้พี่แซนเนี่ยค่ะฝากแง่คิดให้กับคนเหล่านี้หน่อยค่ะ
ใช่ คือเราเนี่ยสามารถเลือกในสิ่งที่เราเป็นได้เนาะคืออย่างตัวพี่เนี่ยก็เลือกในสิ่งที่เราเป็นเราอยากเป็นอะไรเราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้อะพี่ไม่ได้เลือกในสิ่งที่พ่อแม่เลือกเราว่าให้เราเป็นแค่ผู้ต่อยอดธุรกิจอะไรเงี้ยเราอยากมีธุรกิจจากความชอบของเราก็แค่ลงมือทำอะพี่มีความรู้สึกว่ามันไม่มีหรอกเก่งหรือไม่เก่งอะมีแต่ทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองแต่ถ้าเรายิ่งหาความรู้ให้เรามากเท่าไหร่นะคะ
อืมค่ะ
เราก็จะยิ่งมีความรู้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายเท่านั้นน่ะแล้วที่สำคัญค่ะพี่ไม่ได้บอกนะว่าเราต้องมีความรู้แน่นก่อนเราถึงจะทำอะไรลงไปได้อะเราสามารถเริ่มต้นได้เลยทำให้ดีที่สุดในจุดที่เรามีพอเรามีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้มันค่ะแก้จากการที่ก็หาความรู้เพิ่มมันไม่มีอะไรเลยแค่เราหาความรู้เพิ่มเนาะ
อืม
เราสามารถเอามาพัฒนาตัวเองเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆพี่ยังเชื่อว่าเราคำว่าล้มเหลวเนี่ยมันไม่มีจริงถ้าเรายังคงตั้งใจแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จได้ทุกคนเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะก็อย่างที่พี่แซนพูดนะคะว่าคนเราเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์จากความตั้งใจของตัวเองนะคะอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วนะคะทุกคนคนเราเนี่ยยังต้องรับความรู้อะไรอีกเยอะรับไปจนแบบ รู้สึกว่าตัวเองความรู้ล้นหลามไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่แซนมากๆเลยนะคะที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านและรวมถึงตัว Pixel เองด้วยนะคะค่ะและสำหรับในวันจันทร์หน้านะคะแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครและจะมาสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องอะไรกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์เวลา 12:30 น.ถึง 12:45 น.ที่ BU Channel ที่นี่ที่เดียวค่ะ ค่ะขอบคุณพี่แซนมากเลยนะคะ
ค่ะ
The thrill is gone.